สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด ภาพรวมราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากวันก่อนหน้า ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ หกหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ สูงสุดที่บริเวณ หกหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสองจุดสองศูนย์แปด ถึง สามสิบสองจุดสามศูนย์ศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ภาพรวมทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวสูงขึ้น โดยทองคำได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมเดือนธันวาคม หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอเกินคาด แม้ดัชนี พี พี ไอ จะออกมาตามคาดการณ์บ่งชี้แรงกดดันเงินเฟ้อไม่ได้เร่งตัวจะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ย รวมถึงการที่เจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านส่งสัญญาณหนุนการผ่อนคลายเนื่องจากตลาดแรงงานอ่อนแอลง ล่าสุด ซี บี Group บ่งชี้นักลงทุนให้น้ำหนักมากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคม เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ให้น้ำหนักเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กดดันดอลลาร์หนุนทองคำ นอกจากนี้นะคะ ทองคำได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ หลัง ซี เอ็น บี ซี รายงานว่าไต้หวันเสริมงบกลาโหมเพิ่มเติม สี่สิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อตอบโต้การเร่งเตรียมกองกำลังของจีนใกล้ช่องแคบไต้หวันเพิ่มความตึงเครียดทางภูมิศาสตร์สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด อ้างนะคะของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำ สิบสี่ ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่ สิบสี่ เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขาย หกหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกหมื่นสองพันแปดสิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ ขาย หกหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ สรุปรวมนะคะของวันที่ ยี่สิบหก ราคาเป็นบวกไปที่ สองร้อยห้าสิบ บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้นะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับฟังนะคะ และในทุกวันนะคะก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองในทุกวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ